เออเมื่อยจังเลยเมื่อคืนเนี่ยพี่เอกซ่อมยานอวกาศให้คุณมนุษย์ต่างดาวแต่ไม่สำเร็จอ่ะพี่ฝน
อ๋อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เหมือนกับว่าน่าจะต้องมีฐานด้วยนะ
ต้องมีฐานอะไรอ่ะ
ฐานที่ใช้ในการใส่กับอุปกรณ์เนี่ย
ฐานที่ใช้ในการสายกับอุปกรณ์เหรอ
ใช่แล้วแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องไปตามหาก่อน
ตามหา
ไปหารองอาจารย์ใหญ่กัน
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้นะยานอวกาศของผมเนี่ยไม่สามารถขึ้นบินได้เพราะว่าฐานไม่มี
ผมคิดนะครับว่าจอร์จเขาอาจจะเผลอไปกดปุ่มที่ทำให้ถ่านเนี่ยหลุดออกมาจากเครื่องอะครับ
ทำยังกับฐานไฟฉายแน่
พี่เอกคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ
ฐานไฟฉายเหรอ
ไม่ใช่ถ่านไฟฉายเป็นถ่านที่ใช้เฉพาะของเขาอะ
ฐานที่ใช้ในการให้ทำทำให้ยานอวกาศขึ้นน่ะเหรอ
ถูกต้องพี่ฝนเป็นไรเปล่าเนี่ย
อ๋อพี่ฝนก็พูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ตกลงว่ายานอวกาศนี่เขาใส่ฐานเนาะ
นี่ไงลองถามรองอาจารย์ใหญ่ดูดิ
คือว่าฐานที่ใช้ในการทำทำให้ยานอวกาศขึ้นบินได้นะฉันทำไม่ได้หรอก
แล้วจะไปตามหาได้ไหมครับ
อาตามหาได้ฉันทำ จี พี เอส เฉพาะไว้เลยในการออกตามหาฐานไฟฉาย
พี่ฝนโหลดมายังอ่ะ
ตกลงว่าเป็นฐานไฟฉายหรือว่าฐานอะไรกันแน่
นั่นแหละก็ไปตามหาเถอะเดี๋ยวหาครบเขาก็ออกไปได้เองอ่ะ
พี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นพลังงานมากกว่าไหมอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมีหลายก้อนแท้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงสัญญาณอะไรบางอย่างเลยแฮะ
นี่ไงโอ้โหดูมีแผนที่ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่ไงพี่ฝนเจอแล้วได้สัญญาณแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
นี่พี่ฝนคิดว่าน่าจะไม่ใช่ฐานน่าจะเป็นก้อนพลังงานมากกว่า
งั้นเราก็ไปเก็บไอ้เจ้าก้อนพลังงานนี่กันดีกว่า
โอ้ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะครับไม่คิดมาก่อนเลยนะว่ามนุษย์โลกนี่จะมีน้ำใจ
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่ามีน้ำใจอยู่แล้วล่ะครับอย่าลืมแวะซื้อปีกไก่ให้ผมกินด้วย
ฮะอะไรนะอะไรคือปีกไก่อ่ะ
ปีกไก่ย่างไงครับไม่รู้จักปีกไก่ย่างเหรอ
ปีกไก่ย่างคืออะไรฉันไม่รู้จักมาก่อนเลยฉันลงมาที่โลกมนุษย์เนี่ยฉันก็มากินแต่ข้าวปั้นอย่างเดียว
ข้าวปั้นเหรอครับ
ใช่แล้วข้าวปั้นแล้วก็ซูชิ
รอบหน้าลองมากินปีกไก่ย่างดูนะครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ได้เลย
บูบูบู
อ๋อนายบอกว่าปีกไก่ย่างนั้นอร่อยมากเลยแล้วถ้ากินกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะส้มตำงั้นเหรอ
กินกับส้มตำอย่างนั้นเหรอเจ้าโบ้
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วเห็นโบก็บอกว่า
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องตามหาเจ้าก้อนพลังงานนี่ก่อนก้อนแรกอยู่ที่นี่ใช่ปะ
ใช่อยู่ที่นี่เหรอ
อืม โบสถ์เนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
แย่แล้วแย่แล้วนี่คืออะไรงั้นล่ะคะ
น่าจะเป็นก้อนพลังงานที่คุณมนุษย์ต่างดาวเขาทำหล่นไว้นะครับ
ใช่แล้วอยู่ดีๆก็หล่นลงมาทำให้หลังคาเนี่ย หลังคาพังไปเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอรับเจ้านี่ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวผมจะมาซ่อมให้ทีหลังนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหลังคาตรงนี้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราจะซ่อมให้ค่ะ
งั้นไปหาก้อนอื่นกันต่อดีกว่าพี่ฝน
ฮะก้อนพลังงานก้อนต่อไปงั้นเหรอ
เห็นว่ามีต้องเจ็ดก้อนเลยนะ
อันนี้คือก้อนสีแดงก้อนแรก
ก้อนที่หนึ่งก้อนสีแดง
ใช่ก้อนที่สองเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปก็เจอ
พี่ฝนนำทางไปสิ
อ่านำทางอยู่นำทางอยู่นี่นะ จี พี เอส เขาบอกว่าไปทางไหนนะปุ๊กปิ๊ก
แล้วทำไมคุณมนุษย์ต่างดาวเขาไม่ลงมานั่งปกติเนี่ย
คือว่าฉันมองไม่เห็น
อ๋อ มองไม่เห็นก็เลยขึ้นไปนั่งแบบนี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วล่ะครับ
ก้อนถัดไปอยู่ข้างหน้านั่นนะพี่ฝน
ฮะเดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงสัญญาณอะไรบางอย่างเลยแฮะ
ทางไหนทางไหนบอกทางพี่เอกก่อน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ตรงไปตรงไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปไหนเนี่ย
เลี้ยวขวานั่นไงพี่ฝนเจอแล้ว
ทางเข้าฟาร์มเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่นั่นไงพี่ฝนเจอแล้ว
ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ก็มี
ข้างหลังเหรอ
ใช่เมื่อกี้เนี่ยขับเลยมา
อ๋อ แล้วตรงนี้ถึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งก้อน
มีอยู่จริงๆด้วยนะ อยู่ตรงกลางนั่นไง
นั่นไงสีส้ม
โอ้โห
โอ้อันนี้อันนี้ก้อนนี้สวยจังอ่ะ
เหมือนก้อนพลังงานก้อนนี้จะสีออกทองทองเลยพี่ฝน
ใช่สวยมากเลยสวยจริงๆเลยนะเนี่ย
งั้นเก็บไปเลยดีกว่า
เอาเก็บขึ้นมาใส่รถแหละ
อืม ว่าแต่ว่าคุณมนุษย์ต่างดาว เคยเห็นก้อนพลังงานแบบนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อก็ใช่อันนี้คือก้อนพลังงานของยานอวกาศฉันเอง
แล้วทำไมถึงมีหลายสีจังเลยอะเนี่ย
ฉันชอบสีรุ้ง
ชอบสีรุ้งงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อย่าบอกนะว่ามีเจ็ดสีเนี่ย
ถูกต้อง
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก้อนต่อไปสีอะไรนี่
ก้อนต่อไปฉันมองเห็นข้างหน้าแล้วล่ะ
อยู่ทางไหนอะพี่ฝน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไม่ต้องดู จี พี เอส แล้วฉันมองเห็น
ส
สีเหลืองสีเหลืองนี่ไงฉันยืนอยู่เห็นไหม
ี สีเหลือง อยู่อยู่ตรงไหนครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวาจริงเหรอ
ใช่ใช่นี่เลยตรงนี้เลยก้อนพลังงานสีเหลือง
โอ้โห ตกอยู่ นี่หน้าโรงแรมซากุระนี่นะ
อ๋อแย่แล้วทำไงดีดูเหมือนว่าคุณเจ้าของเขาจะเขาจะเดือดร้อนนะเนี่ย
เออ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมขอรับก้อนพลังงานนี้ไปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรจะคือว่าเนี่ยเขาสวยดีเหมือนกันนะฉันชอบมายืนดูนะแบบนี้สวยดี
เหรอครับ มา เราไปตามหาก้อนอื่นกันต่อดีกว่า
อ๋อฉันมองเห็นแล้วนั่นนั่นข้างหน้านั่นข้างหน้านั่น
แล้ว จี พี เอส ไม่ทำงานแล้วเหรอพี่ฝน
ทำงานอยู่แต่แบบว่าคุณมนุษย์ต่างดาวเขายืนอยู่เขาอาจจะมองเห็นก็ได้นะ
อ้าว พี่เอกก็เห็นแล้วเหมือนกันอยู่นั่นไง
นั่นงานสีเขียว
เดี๋ยวเรากลับรถเข้าไปก่อนนะ อื
อ่าเจอแล้ว
ม โอ้โห แล้วหล่นลงมาอยู่ในน้ำด้วย
โอ้โหก้อนนี้สวยชะมัดเลยเรืองแสงสีเขียวสวยมากเลยอะ
จริงด้วยสินะ ว่าแต่ว่าแล้วโดนน้ำแล้วไม่เป็นไรเหรอครับเนี่ย
โดนน้ำแล้วไม่เป็นไรหรอกรุ่นนี้กันน้ำ
อ๋อ รุ่นนี้กันน้ำซะด้วย
ใช่แล้ววิทยธนาการเออไม่ใช่วิทยาธนาคารเอออะไรนะ
เขาเรียกว่าวิวัฒนาการ
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละวิวัฒนาการ
อ่ะ วิวัฒนาการ ไปตามหาอันอื่นกันต่อดีกว่า
วิวัฒนาการก็บอกว่าอะไรนะกันน้ำได้
อ๋อ พอมีวิวัฒนาการก็เลยกันน้ำได้
ใช่มันเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ต่างดาวน่ะนอกโลกไง
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ฝนหาต่ออยู่ไหนเนี่ย
อ๋อจีพีเอสก็บอกว่าลูกต่อไปนี่อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงไหนนี่มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะ
นั่นแหละ hospital
โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ใช่ลูกนี้สีฟ้า
แล้วดูเขายืนมองกันอยู่นั่นนะ
คุณหมอคะคือว่าอยู่ดีๆก็มีลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะตกลงมา
สีสวยจังเลยนะครับอ้าวพวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย
คือว่าพวกเรากำลังออกตามหาฐานอยู่นะคะ
ใช่แล้วล่ะครับอันนี้คือก้อนพลังงานหรือว่าถ่านที่ใส่ในยานอวกาศนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
โอ้ยานอวกาศเขาใช้ถ่านด้วยเหรอเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณมนุษย์ต่างดาวเขาบอกว่าอันนี้เป็นวิวัฒนาการใหม่นะคะ
อ๋อวิวัฒนาคารเหรอ
วิวัฒนาการ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
อ่าเราไปตามหาเดี๋ยวก่อนก้อนพลังงานอยู่แถวนี้เหรอพี่ฝน
ฮะก้อนพลังงานงั้นเหรอ
ดูดูดูดิดูดู
อ๋อนี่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 อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่
ไม่เห็นมีเลย
มี
มีจริงเหรอ
มีจริงๆลองเข้าไปดู
อืมแต่ลูกศรก็ชี้มาตรงนี้นี่นะ
ใช่แล้วลูกศรเขาบอกว่าให้มาแถวนี้
แล้วข้างในไม่เห็นมีอะไรเลย
มีมีรับรองเลยว่ามี
สวัสดีครับ เอ๋
นั่นไง
ไหน
อ๋อไม่ใช่อันนั้นที่อบผม
ที่อบผมไหนอะ
อ๋ออยู่ข้างบนหรือเปล่า
ข้างบนมีด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อ๋อข้างบนมีเอ้า
นั่นไง
แล้วหล่นเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย
อ๋อหรือว่าเป็นวิวัฒนาการของเขา
อืมทำไมหลังคาไม่รั่วล่ะ
เออไหนอะอยู่ไหนแล้ว
ลงมาแล้วเนี่ย
เจอไหมอะ
เจอแล้วครบยังอะ
ยังไม่ครบเลย
ใช่แล้วยังต้องไปตามหาสีสุดท้ายสีม่วงด้วย
โอ้นายรู้ได้ไงนะปุ๊กปิ๊กว่ายังขาดสีม่วง
ก็เขาบอกว่าเขาชอบสีรุ้งพอไล่ตามสีมาเหลือสีม่วงสีเดียวไง
โอ้โหทำไมนายเก่งจัง
ว่าฉันก็เก่งอยู่แล้วนี่นะ
วันนี้นายเก่งมากเดี๋ยวฉันจะมีรางวัลเป็นปลาทูทอดให้นายนะ
บูบูบู
อ๋อไก่ทอดด้วยโบ
โอ้โหนี่จะกินกันอย่างเดียวนะสองคนเนี่ย
งั้นผมขอปีกไก่ทอดแล้วก็ส้มตำนะครับ
สีม่วงอยู่ตรงไหนอะพี่ฝน
อ๋ออะไรอะไรก่อนนั่นเจอแล้ว
อยู่ไหนนะ
นั่นไงอยู่บนข้างหลังคาโรงเรียน
แล้วอยู่บนหลังคาโรงเรียนจะขึ้นไปเก็บยังไงเนี่ย
อันนี้พี่ฝนรู้
ไปยังไงอะ
ไปบ่อย
ไปบ่อย
ใช่เราไปบ่อยมาก
อ๋อ
อันนี้อันนี้เราไปบ่อยมาก
โอเค
ได้เลยนะ
รู้เรื่อง
อ่ะรู้เรื่องรู้เรื่อง
เอาละ
เอาพร้อมพร้อมทุกคนเกาะไว้แน่นๆนะ
เออคุณมนุษย์ต่างดาวครับเดี๋ยวผมจะเอารถบินขึ้นไปเก็บให้นะครับ
ใช่รถคันนี้บินได้คาดเข็มขัดให้ดีนะคะ
ไม่ต้องส่ายหัวครับไม่ต้องกลัวอะไรครับ
จะดีเหรอครับแต่แบบว่ารถปกติแล้วที่เป็นรถของมนุษย์โลกนี่บินไม่ได้นะครับ
ก็ไม่เชิงบินหรอกครับพร้อมยังครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมเอาโอเคดีมากหนึ่งห้าสองห้าสามเดี๋ยวเดี๋ยวถอย
ไปเลย
ถอยแล้วไปเลย
อ่าแต่ในชีวิตจริงทำไม่ได้นะ
อ๋อโอเคโอเคเรียบร้อยลืมเข้าเกียร์เมื่อกี้อืม
ไปเลยหมอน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  อน
ถึงพอด
โอ้โห
ี
นึกว่าจะไม่ถึงจุด โอ้โหถึงถึงถึงเลยเลยเลย
โอ้โอ้โอ้เอาเลยเลยงั้นเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนนะทุกคน
อ่ะ ได้เลย
มาแล้วเดี๋ยวพี่เอกลงไปเก็บก่อน สีสุดท้าย
ได้ไหม
ได้ได้ตังค์ด้วยเฉยเลยพี่ฝน
โอ้สีม่วงสวยจัง
เก็บมาแล้วก้อนพลังงานสีม่วง
ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ช่วยกันตามหาก้อนพลังงานให้กับผม แถมส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง ผมจะกินให้อร่อยเลยนะครับ
ครับแล้วโอกาสหน้าแวะกลับมาหาพวกเราใหม่นะครับ
ได้เลยครับ ผมจะมาเยี่ยมนะครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ครับ
ไปดีมาดีนะคุณมนุษย์ต่างดาว
โชคดีนะคะ คุณมนุษย์ต่างดาว